ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นเพลงชาตินะครับ เป็นเพลงชาติ เป็นเพลงแรกเลยที่นักเรียนฝึกกันนะครับ บางคนก็ได้แล้ว บางคนก็ยังไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะไม่ได้ทำนอง ไม่ได้จังหวะนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะมานะครับ ฝึก การท่องโน้ตแล้วก็ นะครับ การเข้าทำนอง เข้าจังหวะนะครับ นักเรียนก็ฟังแล้วก็ค่อยเอาไปท่องแล้วก็เอาไปปรับใช้ในเครื่องดนตรีของตัวเองนะครับ โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเลมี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  เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโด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  โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมีมีฟามีเลเล เลเลมีเลโดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอน ซอนลาทีซอนเลลาทีลา ซอน ซอนลาซอนฟาเล ฟาลาซอนมีโด โดมีเล เลเลลาทีลาซอน โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเลมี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 เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโดโด โดโดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเลมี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  เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโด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  โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอนมี มีฟามีเลเล เลเลมีเลโดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอน ซอนลาทีซอนเล ลาทีลา ซอนซอนลาซอนฟาเล ฟาลาซอนมีโด โดมีเล เลเลลาทีลาซอน โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเลมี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 เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโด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  โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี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 เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโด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 มีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอน มีมีฟามีเลเล เลเลมีเลโดโด โดโดมีซอนซอนซอนลาซอนฟาลาซอน ซอนลาทีซอนเล ลาทีลา ซอน ซอนลาซอนฟาเล ฟาลาซอนมีโด โดมีเล เลเลลาทีลาซอน โดโดมีซอนซอนซอนลาทีโดเรมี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 เลโดลาซอนลาทีโดมีโดเลโดโด โดโดโด